สวัสดีค่ะ รฐา Channel ค่ะ วันนี้ก็รฐาก็มาสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กำลังจะมาถึงพังงาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่ภูเขานะคะ สวยๆนะ ภูเขาสวยไหมคะ ภูเขาพังงา ค่ะ ก็จะมีถ้ำด้วยนะคะที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ จะเข้ากระบี่แล้วนะ อันนี้เราก็จะมาดูเขากันก่อนนะคะ เขาสูงไหมคะ ทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่นะคะ เขาลูกนี้นะคะ <laughs> ใครไม่เคยเห็นเขามั้งคะ <laughs> เขาว่า เขาว่า เขาอะไรดี เขาขึ้นหัว เอ้ย เขางอกบนหัวเหรอ <coughs> I love you อีกแล้วนะคะ รฐา ช่วงนี้จะ I love you หน่อยนะคะ <coughs> ต่อไปเราก็จะเลี้ยวเข้าสู่กระบี่แล้วนะคะ เป็นไงคะ ท้องฟ้ายามเย็นนะคะ ที่กระบี่พังงาไปแล้ว พอดีเลยนะคะ โชคดีนะคะ พอดีไฟเขียวพอดีตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางถึงกระบี่แล้วนะคะ เลี้ยวมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีเขาอีกนิดนึงนะคะ <laughs> แซงไปเลยค่ะ แซงไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะแซงกันแล้วนะคะ มีแต่10 ล้อทั้งนั้นเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไงคิดถึงนะคะ ช่วยอะไรดี <laughs> ช่วยคิดถึงรฐาละกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ ฝนตกนะคะ สวัสดีค่ะ